Come in.
ฉันเดิมพันด้วยทุกสิ่งเพื่อให้ได้เธอ ไม่มีทางย้อนกลับตัวฉันก็รู้ดี ดังยาพิษอันตรายไม่อาจต้านทาน So bad no one can stop him. His love, his love สิ่งเดียวที่ฉันนั้นต้องการ ก็คือหัวใจก็คือความรักของเธอ รุนแรงราวกับแฟนตาซี เธอดึงดูดใจของฉันให้คลั่งไคล้ Oh, he wants me. Oh, he's got me. Oh, he hurts me. จะมีอะไรดีมากเกินไปกว่านี้ Someone call the doctor เพราะฉันว่าเราพูดออกมา ความรักทำให้ลุ่มหลง overdose ยิ่งผ่านไปยาวนานเท่าไรยิ่งคุ้มค่ากันจะควบคุม มากขึ้นยิ่งขึ้นอีกสิเกินห้ามใจ Oh, too much เพราะเธอ Your love นั้นเป็น overdose too much เพราะเธอ Your love นั้นเป็น overdose อยากสัมผัสตัวเธอแล้วดึงมาแนบกอด อยากขยำตัวเธอให้มากกว่านี้อีกใบหน้าเธอนั้นทำให้ฉันต้องหยุดหายใจ เธอทำเช่นนี้ทำไมกัน His love, his love ความรักเธอนั้นอันตราย มันเป็นเส้นทางที่มีแต่ destiny เธอทำให้ฉันสั่นไหวไปหมด yeah ร่างกายของฉันมันช่างเร่าร้อน Oh, he wants me. Oh, he's got me. Oh, he hurts me. มีเพียงเธอคนเดียว เธอคนเดียวเท่านั้น Someone call the doctor เพราะฉันไว้แล้วพูดออกมา ความรักทำให้ลุ่มหลง overdose ยิ่งผ่านไปยาวนานเท่าไรยิ่งคุ้มค่ากันจะควบคุม มากขึ้นยิ่งขึ้นอีกสิเกินห้ามใจ Oh, too much เพราะเธอ Your love นั้นเป็น overdose too much เพราะเธอ Your love นั้นเป็น overdose ผู้คนรอบกายฉันเองก็ถามว่าตัวฉันเปลี่ยนไปเพราะเธอ เมื่อหัวใจดวงนี้มีแค่เธอคนเดียว ทั้งโลกของฉันมีเพียงแต่เธอ ไม่อาจห้ามหัวใจ ปล่อยให้เธอได้เติมเต็ม Right now this time you in my heart.
E X yeah ฉันลิ้มรสเธอแล้วก็คอยดื่มด่ำกับเธอ
อยู่กับเธอ
ร่างกายสถานไม่อาจต้านทานยังไม่เคยพอใจแม้จะกี่ครั้งมองก็ให้สัมผัสที่ปลายนิ้วมันทำให้ฉันนั้นแทบจะบ้าอย่าหยุดฉันรู้สึกชอบมันรู้สึกดีจน can't stop it นี่มันแทบเกินจะทนอยู่แล้วนะ เธอและฉันนั้นแทบจะเป็นคนเดียวกันในทันทีแล้วนะ หากไม่ได้รู้สึกแบบนี้ก็อาจจะตายไปเลยก็ได้ ที่ยังคงมีชีวิตก็เป็นเพราะพิษที่รุนแรงของเธอ
Someone call the doctor ตอนนี้ฉันต้องการแต่เธอ ไม่อาจจะทนกับมันได้สักวันยังค ติดอยู่ในสวรรค์ที่ไม่อาจก้าวออกมา กับดักยาวนานที่แสนจะงดงาม Oh too much เพราะเธอ Your love นั่นเป็น overdose too much เพราะเธอ Your love นั่นเป็น overdose.